วีระคาร์เซอร์วิสครับ เฟืองเกียร์ห้าทดไทรทั่นนะครับ ใส่รถตู้นะครับ วิ่งเร็วๆรอบต่ำๆนะครับ ประหยัดดีนะฮะน้ำมันก็ประหยัดการสึกหรอก็น้อยเนื่องจากใช้วัดรอบใช้รอบเครื่องยนต์น้อยลง นี้เดินทางมาจากสงขลาเอ่อจากปัตตานีมาสองคันเลยนะ จากปัตตานีมาสองคันเลยนะครับ ตามกันมามาด้วยกันนะครับ มาติดตั้งเฟืองเกียร์ห้าทดไทรทั่นโดยเฉพาะนะครับ รอรับได้เลยนะวันเดียวเสร็จรอรับได้เลย วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ เฟืองรอรับได้เลยเฟืองเกียร์ห้าทดไทรทั่นนะครับ วิ่งเร็วๆรอบต่ำๆนะครับ ออกต่างจังหวัดประหยัดดีนะครับทางไกลประหยัดดี นะครับ การสึกหรอก็น้อยนะฮะเนื่องจากใช้รอบเครื่องยนต์น้อยลงนะครับ สนใจก็มากันได้ครับวีระคาร์เซอร์วิส